พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค รวมถึงปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นปัจจัยหลักที่สร้างผลกระทบและความเสี่ยงต่อธุรกิจแพคเกจจิ้ง อะไรจะเป็นตัวช่วยทำให้ธุรกิจนี้เติบโตอย่างยั่งยืน
จากแนวโน้มการให้ความสำคัญด้าน อี เอส จี ขององค์กรและก็บริษัททั้งโลก ประกอบกับการพัฒนาเทคโนโลยีด้านดิจิทัลทำให้พฤติกรรมและก็ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในเรื่องของความสะดวกสบาย นอกเหนือจากนี้ผู้บริโภคมีการให้ความสำคัญต่อสุขภาพ โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ เอส ซี จี พี ได้ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งปัจจุบันแนวโน้มของผู้ลงทุนก็จะลงทุนในหุ้นยั่งยืนที่มากขึ้น เอส ซี จี พี กำหนดวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจว่าเราจะเป็น Multinational Company หรือบริษัทข้ามชาติ ด้วยการนำเสนอ Consumer Packaging Solution ที่ครบวงจรเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลาย ผ่านการทำนวัตกรรม โดยใช้หลัก อี เอส จี และ Circular Economy เป็นหัวใจในการดำเนินธุรกิจ ในรอบปีที่ผ่านมาเราใช้งบประมาณในการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม หกร้อย ล้านบาท ซึ่งในปีหน้าเราตั้งเป้าเราใช้งบประมาณถึง แปดร้อย ล้านบาท ในปีนี้เราได้รับรางวัล Best Innovative Company จากตลาดหลักทรัพย์ ด้วยผลงานเส้นใยนาโนเซลลูโลส การใช้ Recycle Paper หลาย ๆ รอบทำให้คุณภาพของวัตถุดิบต่ำลง การมีนวัตกรรมเส้นใยนาโนเซลลูโลสทำให้คุณภาพของวัตถุดิบมีความสม่ำเสมอและดียิ่งขึ้น เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด เอส ซี จี พี ตระหนักถึงความสำคัญ เราจึงมุ่งมั่นในการตั้งเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ และ Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ผ่าน สาม กลยุทธ์ด้วยกัน กลยุทธ์ที่ หนึ่ง Supply Side เป็นการเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น Biomass ก๊าซมีเทนจากระบบบำบัดน้ำทิ้ง การใช้ Solar Roof ยิ่งไปกว่านั้น เอส ซี จี พี มีการกำหนด ไอ ซี พี หรือ Internal Carbon Pricing เพื่อทำให้โครงการลงทุนเกี่ยวกับพลังงานมีผลตอบแทนที่ดีขึ้น กลยุทธ์ที่ สอง Demand Side เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักร ซึ่งก็จะทำให้การใช้พลังงานลดน้อยลง กลยุทธ์ที่ สาม Collaboration การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เช่น การปลูกต้นไม้ในการที่จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ผลลัพธ์ด้านเศรษฐกิจ ในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเราเติบโต หนึ่งจุดห้า เท่า ผลลัพธ์ด้านสังคมสำหรับชุมชนรอบโรงงาน ปีนี้เราทำ Community Satisfaction Survey ซึ่งผลออกมาสกอร์ถือว่าสูงมากสำหรับชุมชนระดับประเทศ ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า เราได้ออกแบบนวัตกรรมเตียงสนามกระดาษ เอส ซี จี พี และส่งมอบเตียงสนามได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น เตียงในโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศทุกจังหวัดของประเทศไทย ผลลัพธ์ด้านสิ่งแวดล้อม ในรอบปีที่ผ่านมาเราสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ สี่แสน ตัน ยิ่งไปกว่านั้น ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าที่ของผู้บริหารคือการกำหนดและผลักดันนโยบายด้านความยั่งยืน การดำเนินงานเราเริ่มจากกิจกรรมต่างๆที่เราทำได้เองภายในบริษัท ซึ่งเราเชื่อว่าการดำเนินงานกิจกรรมด้านความยั่งยืนเป็นเรื่องของทุกคน การเข้าร่วมประเมินหุ้นยั่งยืน เป็นไกด์ไลน์ที่ทำให้บริษัทมีมุมมองที่กว้างขึ้น ถือเป็นการลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจของบริษัท และเป็นการเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่สำคัญทำให้บริษัทมีความน่าเชื่อถือและโดดเด่น เป็นที่สนใจของนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ